สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องนุ้ยอ้วนจังอีกแล้วค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนู ไข่ข้นต้มยำกุ้งค่ะ เป็นเมนูเด็กหอ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ใครก็กินได้ทำได้ ไม่ต้องอยู่หออยู่บ้านก็กินได้เพราะว่านุ้ยกินบ่อยมาก นั่นก็คือเมนูมาม่าไข่ข้นต้มยำทุกคนอ่ะวัตถุดิบหมูสับ มาม่าน้ำข้น ไข่สองฟองแล้วก็มะนาวเพิ่มรสชาติค่ะ เริ่มกันเลย เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดนะทุกคน ทุกคน ตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำม่าของเราไปเลย อันนี้เวอร์ชั่นที่ใครชอบเส้นนิ่มก็ลวกให้นิ่มได้เลย ใครชอบให้เส้นแบบ ไม่นิ่มก็แล้วแต่ชอบ ทุกคน โอเค ไม่จะใช้วิธีการลวกเส้นไว้ก่อนเหมือนเดิม หรือถ้าใครจะใช้วิธีการตั้งแต่ต้มหมูก่อนก็ได้ อันนี้ไม่ผิดไม่แปลกเลยนะทุกคน แล้วก็เอาเส้นมาพักไว้นะคะ อันนี้นุ้ยเลือกลวกให้สุกกำลังดีนะ ให้ตักเส้นมาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนน้ำสำหรับการทำน้ำซุปนะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้น้ำเราจะใช้ไม่เยอะนะทุกคน เพราะว่า เราจะทำให้มันเป็นแนวแบบสูตรคลุกคลิก นิดนึง พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลย โอเค ปริมาณหมูสับใส่ตามชอบนะคะ โดยจะเอาแบบว่าน้ำขึ้นมาคลุกคลิกข้างบนก่อนนิดนึงนะ เพื่อที่จะไม่ให้หมูเนี่ยไปเป็นก้อนอยู่ข้างใน ก็คือเอามา ทำให้เขาเป็นแบบนี้ เพราะถ้าเราใส่ <coughs> ไปเลยทั้งที่น้ำมันยังร้อนๆนะคะ หมูก็จะเป็นก้อน แต่หนูชอบให้มันกระจายตัวมากกว่า แบบว่ากินทุกคำเจอหมูทุกคำอะไรอย่างนี้ โอเค เปิดเตาน้ำเดือดใส่หมูลงไปได้เลย แล้วก็รอหมูสุกนะ สำหรับไข่ตอกใส่ชามแล้วก็ตีนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้ใส่เครื่องปรุงลงไปในหมู ใครชอบเผ็ดเติมพริกได้ ใครชอบเปรี้ยวเติมมะนาวได้นะคะ เพราะว่า เราใช้ อะไรนะ เราใช้เครื่องปรุงของตัวหอมมาม่าเอง อาจจะแซ่บนัวไม่ถึงใจหลายคน ความหมูก็จะมีความกระจายตัวแบบนี้ แล้วก็ ให้เราเทไข่ของเราลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วอย่าเพิ่งคนนะ ทุกคน ดึงเข้ามา feel คล้ายๆทำไข่ข้นเลยนี่ ตัวไข่จะมีความนุ่มๆ แต่ไม่ต้องคนจนละเอียด แต่ถ้าใครไม่อยากให้เห็นความแยก layer ไข่แดงไข่ขาว ก็ตีไข่แดงไข่ขาว เจียวให้แบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันไปได้เลย ทุกคนเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาใส่จานกัน แล้วเราก็ราดลงบนมาม่าของเราได้เลย บีบมะนาวตามชอบทุกคน โรยพริกอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ไปทำตามกันเลยนะคะ